สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการขายพวกคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ให้ได้ราคาที่สูงมากขึ้นนะครับผม สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของพวกคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับถ้าเป็นคีย์บอร์ดรุ่นเก่าแบบนี้นะครับผมมีวิธีที่จะทำให้คุณนะครับขายคีย์บอร์ดแบบนี้ได้ราคาที่สูงมากขึ้นนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกว่าคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับถ้าเกิดเอามาขายนะครับหน้าร้านเนี่ยจะรับซื้อเป็นพวกพลาสติกกรอบนะครับราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 1 บาทจนถึง 2 บาท แล้วแต่ช่วงเวลานะครับแต่ผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดเจ้าคีย์บอร์ดของเรานะครับมีสายไฟแบบนี้นะครับผมแนะนำให้ทำการตัดเอาสายไฟแยกขายนะครับสายไฟที่ไม่ได้ปอกมานะครับหน้าร้านเนี่ยจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 5 บาทจนถึงที่ 20 บาท แล้วแต่ช่วงเวลานะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่มาเห็นคลิปนี้ในอนาคตอย่าลืมสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผม และสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ LT คอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเรานะครับจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนก็ง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไปให้บนแคปชั่นลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสำหรับคิวจัดเก็บนะครับผมขอให้ลูกค้านะครับช่วยนัดเรานะครับล่วงหน้า 2-3 วันทำการ เพื่อให้ผมสามารถจัดคิวรถได้ทันเวลานะครับผมสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ